โอเคเด็กๆตั้งสติ
โอเค
โอเคได้เลย
นะคะ
มีสติหน่อยทุกคน
มีสติหน่อยคุณที
เอ
แสงได้ไหมลูกตาได้ใช่ไหม
ได้ครับได้
ได้ครับผม
โอเค
พูดเล่นพูดเล่นพูดได้ครับได้ครับ
พี่ครูถามแล้วนะ
ได้ครับได้ครับ
โอเค
อ่ะพี่ฝนเริ่ม
อ่ะ อ่ะสวัสดีค่ะคุณทียังไงคะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
อ่ะแนะนำตัวก่อนพี่อยากได้แนะนำตัวเป็น
ครับ
character ตัวเอง
character เหรอ
เออ
สวัสดีครับปอนด์นราวิทย์นะครับผมรับบทเป็นธีรกิจเคียนลีครับ
เออ
ครับผมสวัสดีครับผมภูวินนะครับผมรับบทเป็นพีชครับผม
นี่คือเป็น character เลยเหรอแปลว่าจริงๆ
ประมาณนี้
character ก็เป็นปอนกับภูวินอยู่แล้ว
ครับผม
ประมาณนี้แหละครับประมาณนี้ character
ก็ จริงๆแล้วของปอนก็อาจจะไม่ใช่ปอนและของผมก็อาจจะไม่ใช่ผมเท่าไหร่
ใช่
ถ้าของปอนก็จะเป็นบุคคลที่เขาเรียกว่ามีความเป็นของตัวเองตัวของตัวเองสูง
สูงใช่
สูงมากๆเลย
มากๆแบบคุณทีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับผมส่วนของผมก็เอาจริงๆน่าจะเป็น คนที่ผมว่าทุกคนในวงนี้ relate ได้เพราะว่าตัวพีชเป็นช่างกล้องครับ อ่าเป็น
ช่างภาพ
เป็น <laughs>
ช่างภาพช่างภาพ
ช่างภาพครับใช่ครับโทษทีครับผมก็ทุกคนน่าจะพอแบบ relate กันได้อยู่ด้วย
อ่า ใน character พีคก่อนอะไรที่เหมือนภูวินที่ภูวินรู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ยน่าจะง่ายสุดใน character นี้
อื มถ้าความง่ายของ character นี้เหรอผมว่าความง่ายคือความใจเย็น ผมรู้สึกว่า character นี้มันมีความแบบ มันมีความ ชิลๆไปเรื่อยๆของมันอะไรก็ได้ ในทางของมันเองครับผมก็เลยรู้สึกว่ามันมีความจะเป็นจังหวะของตัวเองที่มันไปได้ง่ายอยู่ครับผม
อืม
อืมและอะไรที่ไม่เหมือนเลย
โหถ้าของผมเหรออะไรที่ไม่เหมือนเลยผมว่าน่าจะเป็นความที่ มันเป็น character ที่มันโอเคต่อทุกอย่างครับผมอย่างเช่นผมรู้สึกว่าถ้าเป็นตัวผมไปเจอคนแบบคุณทีผมน่าจะเดินหนีตั้งแต่5 นาทีแรก
มันสุดทนขนาดนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวก็ไม่รู้เดี๋ยวไม่รู้เดี๋ยวไม่รู้
มันไม่ได้สุดจะทนแต่มัน
เดี๋ยวจะเข้าใจเดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจว่าทำไมถึงแบบต้อง
แปลก
อ้าวเราไม่ชินความแปลกเหรอ
เดินหนีภายใน 5 นาที
ก็ ผมว่าความแปลกเบอร์นี้
เราเดินใน GMMTV เราน่าจะชินแล้วนะ
ผมว่าความแปลกเบอร์นี้อาจจะหาได้ยาก
อืม
แต่ว่าถ้ามีอยู่ในชีวิตจะสนุก
เออ
อ่า
และอย่างปอนคิดว่าภูวินเหมือนกับพีทยังไงบ้าง
ครับผมคิดว่าผมเหมือนกับพีคน่าจะเป็นความ
ไม่ใช่
อะไรนะ
ปอนเหมือนว่าภูวินเหมือนพีทตรง
ใช่ถามผมว่าผมเหมือนพี
อ๋อ
ไหน
คุณเหมือนพีทยังไง
อ๋อ โทษครับไม่ได้ยินครับ
อ่ะปอนว่าภูวินเหมือนพีทไหมลูก
จริงๆแล้วผมรู้สึกว่ามีความเหมือนในเรื่องของความใจเย็นแล้วกันอย่างที่ภูวินได้บอกไปผมรู้สึกว่า การเป็นพีทเนี่ยต้องมีความอดทนค่อนข้างสูงและยิ่งเวลาเจอคุณทีเดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจครับผมว่าเหตุผลที่ภูวินบอกว่าเจอคุณทีภายใน5 นาทีจะเดินหนีเป็นเพราะอะไรและยังไงใช่ก็รู้สึกว่าเป็นเพราะความใจเย็น
เออ
แล้วภูวินกับพีทใครเย็นกว่ากัน
ผมว่าพีท <laughs>
ผมว่าพีท
โอ้ยชอบพูดพี่จังหวะพูดซ้อนกัน
คือพีท ยังทนอยู่ฟังคุณทีพูดจบนะแต่ผมว่าคุณไม่น่าอยู่ฟังคุณทีพูดจบดูจากทรงแล้ว
อาจจะแบบค่อยๆหายไปทีละก้าวหายไปทีละก้าวใช่ใช่
ค่อยๆหายไปทีละก้าวใช่ เออ
อ่ะแล้วปอนล่ะครับอะไรที่เราไม่เหมือนคุณทีเลย
ครับ ความรวยแหละครับผม
เอ้ยอย่างเดียวเองเหรอ
คือคุณทีเขาคือจากที่ได้รับบทเป็นคุณทีเนี่ยรู้เลยว่าคุณทีเป็นคนที่ มีฐานะค่อนข้างสูงมากๆในฐานะการเงินแล้วก็เป็นคนแบบเด็ดขาดอะไรเงี้ยแล้วเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยนึกถึงใจใครเท่าไหร่อะไรเงี้ยถ้าเกิดตามหลักของมาเฟียซึ่งผมรู้สึกว่าอาจจะไม่ค่อยเหมือนเราเท่าไหร่ในเรื่องนี้ละกันเพราะว่า ต้องมีการทำการบ้านมากประมาณหนึ่งในทางที่แบบ คุณทีจะมีการ์ดมาเฟียหรือแบบว่ามีการ์ดหมวดละครการ์ดเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่มันก็จะถูกแบ่งออกไป
และอะไรที่เหมือนปอน แปลกเนี้ย
การก็สงสัยจะเป็นในเรื่องของการพูดจาแบบ สไตล์อย่างนั้นละกันคือรู้สึกถนัด รู้สึกว่าในการพูดแบบนั้นเข้าปากครับ
เข้าปากเลยเหรอ เฮ้ย
เข้าปากมากครับผม
เข้าปากมาก
เออลองสักประโยคที่เรารู้สึกว่าโอ๊ยถ้าเป็นคนอื่นพูดไม่ได้เป็นปอนอะเข้าปากเลย
สายไฟตอนนี้นะสายไฟตอน
เราสามารถพูด spoil ได้นิดหนึ่งป่ะหรือว่าไงครับ
ใน trailer มีไหมใน
ใน trailer เหรอ
trailer มีไหม
เออเออ
เอาใน trailer
เอาประโยคคุณสถาพร
อ๋อใน pilot เลยใช่ไหมครับก็
เอออ่ะ ดูเข้าปากจริง
ชื่อเรื่องราวให้เธอ คุณสถาพรนะครับ บริษัทที่คุณทำซีรีส์อยู่เนี่ยขายไหมเดี๋ยวผมจะซื้ออะไรแบบนี้
เออ เคยไปพูดกับพี่ถาว่า
ใช่ ผมก็อาจจะเล่นๆกับเขาอย่างนี้ประจำแหละครับ
เออ
ใช่แต่เขาก็จะแบบซื้อจริงเหรอแพงนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่มีตังค์
ซึ่งเห็นบอกว่ามันเข้าปากจนเราจำบทได้ทุกแบบอันเลย
ใช่ครับใช่ครับใช่
หรอ
จำบทได้ทุกอันเลยแต่ว่าตอนนี้คือยังพูดมากไม่ได้ไงเพราะว่าใน trailer ที่ตัดออกไปเนี่ยคือทางทีมงานกับผู้กำกับเขาก็ค่อนข้างกักไว้เยอะเนาะ
ใช่ใช่
ใช่ก็อาจจะต้องพูดซ้ำๆไปก่อนใน trailer หรือใน pilot ก็เดี๋ยววันนี้แหละทุกคนจะได้ดูพร้อมกันแล้วว่าคุณทีเขาพูดยังไงบ้าง
เป็นคนแบบไหน
เขาเป็นคนแบบไหนอย่าลืม
ทำไมคนถึงอาจต้องเดินหนีเขาได้
พี่อยากรู้ว่าอะไรในตัวคุณทีที่ภูวินบอกว่าถ้าเจอแล้วจะต้องเดินหนีเลยอ่ะ
โอ้โห
คือพูดแบบไม่มีเหตุผลนะ
ผม มันคือความแบบทั้งคำพูดที่ไม่มีเหตุผลทั้งคำพูดที่แปลกแล้วก็ เป็นคนที่มีความคิดที่แปลกแล้วกัน ใช้ความคิดอย่างนี้
อืม
เออเออ
คืออย่างเช่นยกตัวอย่างแล้วกันนะ เหมือนประโยคคำถามเขาจะไม่ใช่คำถามเขาถามเหมือนเขาถามเราแต่เขาไม่ได้ฟังคำตอบเรา
อ๋อไม่ได้ต้องการคำตอบ
ใช่คือเขาถามแต่เขาไม่ได้ต้องการคำตอบแล้วเขาก็เออเองเออเองอเอง
อย่าเพิ่งเถียงอย่าเพิ่งเถียงอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดให้เขาพูดก่อน
ผมจะ support เหตุผล เพราะว่าเวลาคุณทีพูดเนี่ยคือเขาถามไปเฉยๆแต่เขามีคำตอบในใจอยู่แล้วแล้วก็หวังว่าจะให้พีทเนี่ยพูดตอบคำถามให้ตรงกับที่เขาคิดไว้ พอแบบเลยแบบสมมติว่าตอบคำถามแบบไม่ถูกใจก็จะแบบ ไม่ได้ดั่งใจและอะไรแบบนี้
หรือบางครั้งตอบไม่ถูกใจเขาเขาก็ไม่สนด้วยซ้ำ
ไม่สนทำอยู่ดี
ถามให้ตรงคำตอบอย่างเงี้ย
อืม
แต่ปอนดูชอบ character นี้เนาะ
ผมว่า
ดูอินมากอะ
มัน <laughs> มัน feel good ครับมันมีความสุขละกันก็
อืม
คือแค่รู้สึกว่า เคย พอได้มารับบทแบบ comedy ตลกตลกอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบ มันไม่เครียดดีมันเหมือนกับมัน create ได้สร้างสรรค์ได้เรื่อยๆ เนาะ
อืม
อ่ะในเรื่องนี้ความสนุกอยู่ที่นักแสดงด้วย ในกองคือโอ้โห
ใช่ครับใช่ครับ
ดูสนุกสนานมากนะคะ
โอ้ยสนุกครับผมเพราะว่ามีเพื่อนๆอยู่ด้วยมีทั้งบอนนี่มีทั้งเอสแล้วก็มีทั้งเพอร์ซันตาด้วยครับผม
ใช่ครับ มีเพื่อนๆอยู่ด้วย ใช่ครับใช่ก็เป็นเพราะทุกคนเนี่ยแหละเลยทำให้เรื่องนี้ออกมาได้สมบูรณ์เหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดขาดเพื่อนๆไปก็คงกองคงไม่สนุก
อืม
แล้วตัวละครก็คงจะ ส่งเสริมให้คุณทีมาเจอพีทไม่ได้เหมือนกันอะไรแบบนี้ใช่ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยบรรยากาศในกองเป็นยังไงความสนุกสนานตรงนี้
อุ้ย ต้องบอกว่าคือ มันเหมือนรวม ห้าคนที่มันซนมาอยู่ด้วยกันนะพี่หกคนที่ซนมากๆมาอยู่ด้วยกัน
อืม
ขอรายชื่อหกคนหน่อย
PondPhuwin เพิร์ซันต้าเอส
แล้วก็บอนนี่ก็คือนักแสดงทุกคน
บอนนี่
คือไม่มีใครไม่สนเลย
ไม่มีเลยนะอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยออกกองล่าสุด ไม่รู้ว่าได้เห็นไหมแต่ว่ามีบอนนี่เขาลงคลิปขายปลาไป
อืม
อ่าใช่ซึ่งก็กว่าจะได้คลิปนั้นออกมาผมก็ตอนแรกผมก็นั่งงงอยู่ตั้งนานคือประเด็นที่ผมไม่ได้ไปอยู่ในคลิปนั้นอ่ะคือผมนอนอยู่
หลับอยู่
ข้างๆผมหลับอยู่ครับแล้วผมตื่นมาพร้อมกับเสียงของเอสที่ทำ ปากเป็นปลา
เป็นปากเป็นปลาบุ้ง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 
เขาเป็นฉลามไงคุณเขาเป็น
บุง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 
ฉลามเออ
ฉลาม
เอาไปเป็นฉลามอ่า
ใช่ฉลาม
ฉลาม
เอาเป็นฉลามเอส
ฉลามเอส
ก็ผมได้ยินเสียงบุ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 งผมก็ลืมตาขึ้นมาแล้วผมก็หันไปใครบุงบุงแล้วผมก็เห็นสามคนนี้ทำอะไรสักอย่างอยู่แล้วผมก็คิดในใจว่า
อืม
อืมนอนต่อดีกว่าแล้วผมก็หลับไปเลย
อืม
อืม
ในกอในจอกับนอกจออันไหนสนุกกันความครื้นเครงเอาความครื้นเครง
โห
อุ้ยผมว่าคนละแบบ
ใช่
ผมว่าคนละแบบคือผมรู้สึกว่าคือเวลาเราสั่ง action เนี่ยมันก็จะมีความแบบการทำงานอยู่ในนั้นเหมือนกันเพราะว่าเราคือการเหมือนแบบการ action และถ่ายซีรีส์ด้วยใช่มันก็ความตลกมันจะไปในเรื่องของคำพูดคุณทีมากกว่าในเวลาเราสั่ง
ถ่ายซีรีส์ด้วย
action เนาะแต่ว่าเวลาเราสั่ง cut แล้วเนี่ยบรรยากาศในกองนักแสดงหรือว่าทีมงานผู้กำกับทุกคนเขาก็จะมีความแบบ
เฮฮา
เฮฮาใช่ครับ
มีใครที่เขาเครียดกังวลกับบทบ้างไหมเรื่องเนี้ย
หมายถึงยังไงนะฮะ
ใครเครียด ใครเครียดหรือ ใครเครียดสุดในกอง
เอาจริงๆคนที่น่าจะเครียดที่สุดในกองน่าจะเป็นพี่เอ็กซ์ครับผู้กำกับครับผม
ใช่
คือนอกจากเครียดเรื่องบทแล้วเครียดกับนักแสดงด้วยครับผม
ใช่ครับ บางทีแบบอาจจะมี moment ที่แบบว่า
เมาได้เมาได้
เขาได้ใช่ไหม
พี่เอ็ก
ไม่เดี๋ยวนะมองไปทางนู้นคืออะไร
พี่เอ็กบอกเมาได้ใช่อยู่มุมโน้นอยู่มุมโน้น
หรือเอาพี่เอ็กซ์
เขายืนอยู่ด้วยครับ
ใช่ก็ยืนมองอยู่ไม่คือแบบว่าเวลาเราถ่ายทำแน่นอนว่ามันก็จะมี
เมาได้เมาได้
day กับมี night ที่มันเป็นแบบเวลากลางวันกลางคืนต้องระวังแสงหมดอะไรเงี้ยแน่นอนว่าพี่เอกเขาทุ่มทุน production เรื่องนี้เต็มที่แสงที่เป็น sunset golden hour มักจะสวยงามเสมอ
ใช่ใช่ ใช่แต่เวลาจักจะมีน้อยนิดเสมอ
อ่า ใช่มักจะมีน้อยนิดแล้วก็จะไปแล้วก็จะมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรเริ่มกดดันในเวลาที่แบบว่าพระอาทิตย์จะตกเฉยๆใช่เดี๋ยวแสงหมด
เออ ใช่ เออ ใช่ครับ
คุณใส่กระด้งหรือเปล่าหก
ใช่ครับผมส่วนหนึ่งคือเพราะว่ามันรวมหกคนซนมาด้วยก็เลยแบบจากที่เวลากระชั้นชิดอยู่แล้ว <laughs> เจอหกคนไปด้วยก็เป็นบันเทิงสีสันครับผม
ใช่ครับใช่
อยากรู้ว่าถ้าให้พี่เอ็กซ์เลือกว่าใครโซนสุดคิดว่าพี่เอ็กซ์จะเลือกใคร
โห
พี่เอ็กซ์เลือกใครอ่ะ
พี่เอ็กซ์เลือกใครคะใครซนสุดคะพี่เอ็กซ์หกคนใคร
PondPhuwin เพิร์ธซันต้าเอสบอนนี่ใครซนสุดครับ
เนี่ยผู้กำกับน่ารักอย่างเงี้ย
แต่เขามี beat คิดนะเมื่อกี้เขามี beat ชะงักนะ
ไม่ใช่ที่พี่บอกว่าไม่มีคือไม่มีใครไม่ซนที่พี่เอ็กซ์เพิ่งบอก
ซนเท่ากันหมดไม่รู้จะตอบใคร
มีไปขายหน้าเซ็ตไหมในอารมณ์เนี้ยหรอหลัง
แต่ว่า
โอ้ยผมขายยับเลย
จริงแล้วมีนะมีนะ
เฮ้ย
ความคุณทีอะเนาะก็ขายได้แบบได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวขอนึกก่อนนะใน EP หนึ่งมันก็จะมีซีนนึงอ่ะนั่งอยู่ตรงโต๊ะกินข้าวเดี๋ยวจะมันคือซีนที่แบบผมเสนอเข้าไปเองด้วยครับ
แปลว่าเรื่องนี้ออกปอน improvise เยอะมากเลย
ไม่ได้มากขนาดนั้นครับผมแต่จะเป็นเรื่องท่าทางมากกว่า
แล้วพี่เอ็กซ์ซื้อไหมคะ
ซื้อครับ ใช่ไหมล่ะ
อย่างมีท่าหนึ่งที่คนจะเห็นใน trailer คือท่าจับปอย
ถ้าจะปล่อย
อ่า
อันนั้นผม
จริงเหรอ
นำเสนอเอง
นิมิตขึ้นมาเอง
จริงเหรอทำเองเองเหรอ
คิดขึ้นมาเอง ใช่ครับใช่ครับ
ยังไงนะคะเป็นยังไงนะคะ
อะไรอย่างเงี้ย
ปอนมีขำไหมขำตัวเองไหมมีไหม
มีทำไมจะไม่มีแต่ว่า เวลาสั่ง action คือเวลาเล่นกับที่จะขำคือเล่นกับซันต้าจะขำ
อืม
เพราะว่าน้องมาน้อยแล้วบวกกับเป็นสมาชิกแกสเปอร์เราก็จะรู้จักนิสัยกันดี
อ๋อ
อ่าใช่
แต่เล่นกับภูวิน
อันนี้มันจะคนละแบบอันนี้สมาธิเขาจะดีไง ใช่ใช่ซันต้าเหมือนกับว่าพอมองหน้าแล้วมันจะนึกถึงแบบพวกเต้นอย่างเดียวเลย
อ๋อ
ใช่มันภาพแจสเปอร์มันจะลอยมาก็เลยจะมีหลุดแต่คนนี้เขาก็มีบ้างเดี๋ยวมันจะมีเยอะเลยในซีรีส์ที่ต้องเจอ
ภูวินหลุดเยอะไหมคะเวลา
มี
มีครับมีครับคืออาจจะโชคดีด้วยที่ว่าเป็นคนที่
เส้นลึก
เวลาเข้าฉากใช่จะเส้นลึกก็เลยจะไม่ค่อยขำเท่าไหร่ครับผมแต่ว่าก็มีหลุดบ้างเรื่องนี้เป็นหนึ่งในน้อยเรื่องที่ทำให้ผมหลุดได้อ่า
จริงๆก็ต้องขอบคุณความเส้นลึกนะเพราะว่าไม่งั้นยากแน่เลย
ไม่อาจจะถ่ายไม่จบซีรีส์เรื่องนี้อาจจะไม่ได้ดูกันวันนี้
เพราะสมมติเวลาผมเล่นแบบพูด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 อย่างเนี้ยถ้าเกิดอีกฝ่ายขำผมจะขำตามทันทีเลยใช่มันเหมือนแบบตามๆกันไปแต่ว่าพอคุณเป็นคนเส้นลึกมันเลยทำให้แบบโอเคผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
ซึ่งบอกว่าตั้งแต่วันที่เปิดตัวจนถึงวันเนี้ยโอ้โหทุกคนพูดถึงมาก
โอ้ขอบคุณครับ
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับ
ทุกคนรอคอยคุณได้อ่านไหมคะว่าแบบโอ้โห
ก็พอมีเห็นอยู่บ้างครับผม
พอมีเห็นอยู่บ้างก็เห็นว่าแฟนๆทุกคนรอกันตั้งแต่ตอนที่เราปล่อย pilot ไปเมื่อปีที่แล้วเนาะก็เห็นว่า ทุกคนคอยติดตามแล้วก็รอมาเรื่อยๆจนเราได้เปิดกองคิวหนึ่ง
อืม
ใช่แล้วก็ต้องขอบคุณกระแสตอบรับจากทุกๆคนมากๆนะครับผมรวมถึงวันนี้ด้วยที่บัตรโซเอาครับ
อืมซึ่งมันไม่ใช่แค่การบัตรโซเอาเพราะวันนี้เป็นครั้งแรกที่
ใช่
First EP ไม่ได้ดูในโรง
โอ้ย
อ๋อครับผมใช่ครับก็วันนี้อยู่กันที่ MCC Hall เดอะมอลล์บางกะปิก็ขอบคุณทุกคนมากๆก็
ใช่
เพราะความจุในโรงคือ
ด้วย
ฮอตสู้พวกคุณไม่ได้ละ
อะไรนะครับ
<laughs>
ความจุในโรงไงมันจุไม่พอ
โอ้ย
ครับผมก็มันเป็นที่ความอยากดูของคนด้วยแหละเพราะว่า
โอ้ย
ความอยากดู
พอเคน ไม่แบบจริงๆคือพอ เห็นว่าคนอยากดูกันขนาดนี้ก็มีการขยายสถานที่
อ่า
ให้มัน
อืม
Support
support กับจำนวนคน
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
แล้ววันนี้ความพิเศษนอกจากที่จะได้มาดูร่วมกันแล้วมีอะไรพิเศษ
ครับผมวันนี้นะครับก็มีกิจกรรมบนเวทีด้วย แล้วก็เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆนะครับผมของ First EP นะครับผมแล้วก็แน่นอน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เรามาดูด้วยกัน เราได้มาดูกันแบบจอใหญ่
ค่ะ
นะครับผมดังนั้นก็เก็บวันนี้เป็นสตาร์ทละกันของมีสติหน่อยคุณธีครับผม
สตาร์ทของเรื่องนี้ใช่ครับใช่ครับผมจริงๆเราก็ดีใจเพราะว่าคือเราก็วันที่เราปล่อย trailer ไปวันในวัน fan con เนี่ยก็เห็นว่าทุกคนหัวเราะแล้วก็มีความสุขกันก็วันนี้เราก็จะได้เห็นเต็มๆใช่ในทั้ง EP เลยก็ฝากด้วยนะครับ
วันนี้จะขำแค่ไหนเอาเลเวลความขำว่า
โอ้
EP แรกเลเวลความขำมันจะอยู่ที่ไหน
ผมให้10
โอ้โห
จริงเหรอ 10 เลยเหรอ
ให้ 10
คือผมไม่รู้จะให้อะไรเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นช่องที่เราไม่ค่อยเห็นในไทย
อืมอืม
เท่าไหร่มันจะไม่ใช่ตลกโบบะ
อืม
ครับ
มันจะเป็นตลกสถานการณ์ซะมากกว่าดังนั้นก็รอดู
ใช่
reaction คนเหมือนกันอยากเห็นเหมือนกันครับผม
อืม
ถ้าแบบว่าไต่ rank มาอยู่สูงๆอย่างเงี้ยเราจะมีแบบอะไรเป็นของขวัญให้แฟนๆมาช่วยกันเทรน
ไอนะครับผม
ถ้าสมมติว่าแฮชแท็กมันไปอยู่ที่แบบอยู่สูงๆเลย
ของขวัญของขวัญ
มีกำลังใจอันล้นหลามที่พวกผม
เออ
และความรักที่ผมมีให้คุณครับผม
อยากได้สักเท่าไหร่คะเทรน EP แรก
โห
อุ้ยจริงๆแล้วแล้วแต่ทุกคนเลยครับเพราะว่าคือเราก็ไม่ได้อยากบังคับแฟนๆอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนมาดูซีรีส์เราแล้วก็มีความสุขกับมันมากกว่า
อืม
คือถ้าเกิดใครจะชอบก็ติดแฮชแท็กได้แบบพูดถึงว่าเออชอบซีนนี้หรือว่าซีนนี้แบบคุณทีแปลกจังแบบพีชน่ารักจังหล่อจังอะไรแบบนี้ก็ติดแฮชแท็กมาบอกกันได้ครับ
อืมนี่คือชมพีนเนาะ
ชมทุกอย่างเลยครับชมตัวเองด้วย
มันจะมีของขวัญเป็นรูปสไปเดอร์แมนกับเซเลอร์มูนให้ไหมคะ
อะไรเนี่ย
แฟนๆเขาทวงกันมานานแล้วนะ
โอ้ยอันนี้นะครับ
อะไรอ่ะ
สไปเดอร์แมนกับเซเลอร์มูน
สไปเดอร์แมนเซเลอร์มูนก็ รอไปก่อนแล้วกัน
หน้าภูวินดิหน้าภูวิน
รอไปก่อนรอไปก่อน
ไม่ผมยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร
รอไปก่อนรอไปก่อนได้
ฝากสุดท้าย
ครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับกับซีรีส์เรื่องมีสติหน่อยคุณธีร์นะครับผมวันนี้เป็น EP แรกนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผมก็ถ้าชอบถ้าอะไรก็ฝากแชร์กันด้วยหรือว่ามาพูดคุยกับพวกเราในแท็กกันได้นะครับผมแล้วก็ ฝากดูกันด้วยนะครับทุกวันเสาร์เวลา 20:30 นทาง GMM 25 นะครับ
ครับผมแล้วก็
อ่ะปอนแป๊บนึงอยากให้พี่ปอนอ่ะฝากเป็นแบบคุณที
เออ มาค่ะล่ามคุณทีมาค่ะ
อ่ะมา
เอา
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วตั้งสติพร้อมแล้ว
เอาตั้งแต่ต้นเอาตั้งแต่ต้นก็ได้
เดี๋ยวขอนึกก่อน
พี่จะไม่ขำ
จะไม่ขำแน่ใจอ่ะ
ติดตามฝากติดตาม
พี่อาจจะไม่ขำก็ได้
โอ้ยวินอ่ะ
ไม่แค่พูดเฉยๆไง
อ้าว คาดหวังเลยนะ
อยากจะขอฝากซีรีส์เรื่องมีสติหน่อยคุณธีร์ที่เป็นเรื่องราวของฉันไว้ในใจทุกคนด้วยล่ะและที่สำคัญเลยหวังว่าทุกคนคงจะไม่ขุ่นเคืองใจในการดูซีรีส์เรื่องนี้กันนะครับขอบคุณครับ
ขำ
โอ้ยอันนี้ยังส่วนน้อย
เดี๋ยวนะ
เราไม่ได้บอกย้อนหลังเลยเมื่อกี้บอกแต่
ครับผมแล้วย้อนหลังที่ไหนครับ
สามารถรับชมย้อนหลังได้บน iQIYI และหรือในเว็บ iq.com นั่นเองนะยังไงก็ฝากด้วยนะจ๊ะ
คือภาษาเขาดูเป็นภาษาไอ้นี่ต้องหาภาษา
คือเขาจะเป็นพูดเป็นวรรคภาษาละครนะ คอยดูนะ
อย่างนี้ปอนต้องทำกันบ้านไหมไปดูละครแบบ
ไม่ค่อย
คิดเองเหรอ
ก็
เธอก็
จริงๆแล้วผู้กำกับเขาก็จะเป็นต้นแบบได้ดีครับเขาจะได้ดูก่อน
โยนเลยโยนเลย
โอเค อ่ะ
ฉันพร้อมเสมอ
โอเค
นะคะ ขอบคุณพี่ๆเขาลูก
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
insert ไหมคะ insert กล้องไหนเอ่ย ตรงกลางค่ะเด็กๆโบกมือค่ะเป็นวิดีโอลูกตรงกลางโบกมือให้พี่เขาหน่อยลูก เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
บอกพี่แนนถ่ายเผื่อ
ได้ไหมคะ ทันไหม insert ทันไหม มองตรงกลางก่อนลูกมองตรงกลางก่อน ทักทาย
เออเออเออต้องทำท่านี้ด้วยนะ
เดี๋ยวจะเข้าใจเดี๋ยวจะเข้าใจ
เออ
เดี๋ยวจะเข้าใจ
โอเคไหมคะ เดี๋ยวแป๊บนึงพี่